สวัสดีค่ะ
อันนี้เลยต้นตำรับล้างต้นตัวจริง เดี๋ยวจะพาไปดู
ส่วนใครแนะนำ
เดี๋ยว
ส่วนนุ
เจ้าของ
นี่
จรีเขียวขำ
หนูอยากให้พี่ตรงนี้ เอาต้นที่มันเอาไปดูต้นปัญหาก่อน ว่าก่อนทำต้นเป็นยังไง แล้วหลังทำเราเป็นอย่างนี้ เรามีอยู่แล้ว แอบไปดูของคนอื่นก่อน
อ๋อคนอื่นอาจจะดูของคนอื่นเขาเนี่ยเหรอ
ไปดูห้องคนอื่นเขาแอบดูเขาก่อน
เอาของเขาเดี๋ยวเขาก็จะว่าเอาจะไปดูของเขาไป
แล้วอุ้ยไม่เป็นไรหรอก
ของเรา
แล้วดูเพื่อศึกษาเราพาน้องมาศึกษา
เมื่อก่อนคิดก่อนที่จะใช้ปุ๋ยนี่นะพวกบ้านไม่ใช่ว่าจะคุยแถบนี้ทั้งแถบนี่อะไรมันด้วยนะขั้วเหลืองทั้งนั้น ไม่ได้ขายแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวยาวเข้ามาเนี่ยขั้วเหลือง
เราไปดูของเขาก่อน
เดี๋ยวจะมีอีกหลายเจ้าที่จะเลียนแบบหนูแบบว่าเขาเป็นขั้วเหลือง
ให้มันรู้ซะมั่งว่า
จริงๆเพราะพวกเขานี่เนี่ย
แก้ปัญหา
เพราะคนอย่างหนูเป็นคนทำจริงแล้วเขาก็บอกว่าเชื่อถือมันไม่ใช่ว่าคนแต่คุย ทำจริงแล้วบอกไปดูให้ไปดูในสวนเราไม่ได้พูดไปคุยให้ดูในสวน
ถูก คนนี้เป็นคนทำจริงขยันมาก เป็น
ใช่
ลาดำ
ลาใช่
แล้วก็เป็นสนิม
พร้อม
แล้วก็เป็นสลายพร้อม
ใช่ฉีดยาไปมันก็ไม่ถึงโคนถึงอะไรก็เราก็เปรียบเทียบดูจริงๆพอตอนหลังมาได้ผลดีจริงๆ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้กิ่งแห้งกิ่งผุแล้วก็ตายก็อย่างที่เห็นนี่
ใช่ค่ะค่ะ ตายย่อยไปเรื่อยๆ
ตายย่อยลงไปเรื่อยๆ เราต้องแก้ปัญหาของตัวเราเอง ด้วยการล้างต้น ผลของการล้างต้นก็คือมันก็เลยทำให้ไอ้ขั้วเหลืองของเราหายด้วย
เตรียมพร้อมใช่เพราะเราล้างไปแล้วจากปุ๋ยที่เราล้างไปอ่ะมันลงจากดินดินก็ขึ้นไปเลี้ยงต้นลำรากได้หมดจริง
เจ๋งกว่านักวิชาการเกษตรพูดอีกชัดเจน
แน่นอน เอาจริงๆฉีดเนี่ยล้างไปเท่าไรมันจะแฉะไปถึงไหนปล่อยเลยแล้วจะงามสังเกตดูสิไล่ตามเลยว่าเขียวตามตูดเลย
หลังจากที่ล้างต้นแล้วเรามีขบวนการทำอะไรบ้างเราถึงได้ผลผลิตได้เยอะขนาดเงินล้านเนี่ยไหนลองเล่าให้คนอื่นฟังหน่อยสิ
ระดับนี้นะคะพอช่วงที่ล้างต้นปุ๊บแล้วก็ใช้ปุ๋ย
ฮะ
นี่แหละตามสายโซนละ1,000 ลิตร โอ่ง1,000 ลิตร2 กระสอบคืออัดรุ่นแรกเลยพอตอนหลังก็2 กิโล3 กิโลโซนละ2 กิโล3 กิโล
ใช้ปุ๋ยน้อยมากเลยนะ
ใช่
จากเดิ
ใช่ใช่
มใช้เท่าไหร่
โอ้โห2เรียกว่าเคยขับรถไถเนี่ย24 ลูก25 ลูกปุ๋ยนะคะที่หว่านอยู่อะ8 24เพิ่งนี้นะเมื่อก่อนเคยใช้ประเภทอย่างนั้นนะจาก16บวกกันอะ24
อ๋อ
25 ลูกตอนนี้เหลือมา10 กว่าลูก
หายไปเกินครึ่ง
เนี่ยจริงๆไม่เชื่อน่ะหนูตุ้นไว้เนี่ยหนูตุ้
โอ
นปุ๋ยอยู่แล้วนะแค่ตอนนี้คือตุนแล้วกลัวปุ๋ยขาด
โห ในการที่เราจะประสบความสำเร็จนะเราต้องใช้ปุ๋ยถูกเวลาและถูกสูตร
ค่ะ
สมมุติว่าช่วงที่เราจะสะสมอาหารก่อนที่จะดึงตาดอกอ่ะเราทำยังไงบ้างอะคะ
สะสมไอ้99 29บวกกับ39 6
เราต้องบวกใช่ไหมคะ
บวกเลยแน่นอน
บวกเท่าไหร่คะ
ส่วนมากนี่จะอัดอย่างละกระสอบเลยโซนเลย โซนละกระสอบโซนละอย่างกระสอบแล้วแน่อย่างนี้เลย
โซนหนึ่งนี่แบ่งยังไงอะ
เนี่ยโซนเนี่ยโซนละ40กับ50ต้นอ่ะโซนนึงอ่ะ
อ๋อโซนละ50 ต้น
ค่ะคือหัวเฉลี่ยนั่นแหละ
อย่างละกระสอบ
ใช่
อ๋อก็ตกละต้นละกิโล
ใช่หนูจะไปอย่างนั้นแบบฟังให้ดีไม่ใช่ว่าเปลืองนั่น
โอ้โหสุดยอด
จริง
แล้วเสร็จแล้วก็ทำซ้ำอีกไหมหนเดียว
ใช้หนเดียวแล้วตอนหลังก็พอเริ่มออกเริ่มอะไรแล้วก็ช่วยไอ้ปุ๋ยเนี่ยนะ2 กิโล3 กิโลแล้วแต่หัวเดือนท้ายเดือน ช่วยกระตุ้นทีเล็กละน้อยใช่ใช่
กระตุ้นไปเรื่อยๆก็คือตีว่า15วันครั้งหัวเดือนท้ายเดือน
ใช่ใช่นั่นแหละใช่
ไปเรื่อยๆลูกก็เลยโตมาสม่ำเสมอแล้วมีหลายรุ่นไหมปัญหาของชาวสวนอื่นคือเปิดตาดอกก็
ใช่ หลายรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่นออกเรื่อยๆหลายรุ่น
เป็นหลายรุ่น อ๋อที่เราเป็นหลายรุ่นเพราะว่าเราปล่อยให้เขากินได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ใช่มันอาหารมันมีได้เรื่อย
มันก็เลยออกมาเรื่อยๆแต่ว่าทุกรุ่นก็คือไซส์ผิวสวยหน้าตาดีหมด
สวยหมดสวยหมดสวยหมด
และการฉีดช่วยไหม
ช่วยด้วยทางใบ
ฉีดช่วยด้วยฉีดทางใบช่วยด้วย
ใช่ ใช่
สารที่จะใช้ช่วยตัวหลักเป็น พวกซีวิลไฮแคลอะไรพวกนี้ไหม
ตัวอะไรตัว ใช่นั่นแหละที่สั่งนั่นแหละ ส่วนมากจะสั่ง
ช่วงที่ว่าเขาสะสมนะ
สั่ง
ก็จะให้เขาใช้ซีวิว
อ่า
ซีวิวนี่แหละ
นีโอไฮแคลแล้วก็ยูนิแพนแดง แล้วก็ช่วงหลังก็มีนีโอไฟบวกไปด้วย
เออ
แล้วพอเขาดึงดอกก็ซีวิวนีโอไฮแคลแล้วก็ยูนิฟอร์ดเค ก็ประมาณ3 ครั้ง ดึงประมาณ3
อ๋อ
ครั้ง
โดยธรรมชาติแล้วการฉีดทางใบเขาฉีดทุกกี่วัน
ทางใบ
ค่ะ
7 วัน
7 วันครั้งตลอดต่อเนื่องหรือว่าเฉพาะช่วง
เฉพาะช่วงเฉพาะช่วง
เฉพาะช่วง
ใช่
ถ้ามีลูกออกมาอะไรแบบนี้ฉีดบ้างไหม
ฉีดต้องช่วยกระตุ้นบ้าง
บางครั้ง
บางครั้งกระตุ้นบ้างปล่อยไม่ได้
อ๋อ คือปกตินะถ้าทำตาดอกอะ7 วันครั้ง7 วันครั้งอะใช่แล้วก็ติดลูกเล็กๆกันนะพอหลังจากนั้นพอตอนเป็นลูกใหญ่แล้วเนี่ยโอ้เดือนละครั้งก็ยังได้เลยคือกำจัดแมลงก็บำรุงไปด้วยจะเป็นลักษณะแบบนั้น
ใช่ ใช่ ช่วยกำจัดแมลงส่วนมากกำจัดแมลง
แล้วก็ใส่ไปด้วย
ใช่เล็กๆน้อยๆคือไม่เน้นอะไรมากเราไม่ใส่อะไรมากเลย
เออ
คือจะเน้นแมลง
อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่น้อยมากเลยนะ
จะเน้นแมลงแล้วก็ไอ้นี่เล็กๆน้อยๆไม่ค่อยอะไรคือผสมเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ
เออ เฮ้ยหนูว่าของพี่เนี่ยนะกิ๊กเลยนะ
เนี่ย
ทำคนเดียว กี่ร้อยต้นนะเมื่อกี้
300 กว่าต้น
300 กว่าต้นทำคนเดียวพร้อมจะล้างคนเดียวพร้อมจะใส่ปุ๋ยคนเดียวจัดการผลผลิตขายได้เป็นล้านโอ้
เมื่อก่อนมันได้มาลูกผิวพรรณมันก็จะไม่ค่อยดีมันจะเป็นแคนเกอร์นะส่วนมากนี่จะทำผลผลิตมันจะทำได้ดีแต่เรามานะทำทุกดี
ได้ผลผลิตมาแต่เป็นแคนเกอร์
แคนเกอร์ปีนี้ไม่มีแล้วลูกสวยปิ้งหมดเลยสวยเป็นส้มนอกได้10 กว่าตันรุ่นนี้ได้ไปแล้วเมื่อก่อนมันก็ได้ดีแต่มันแบบราคาจะไม่ดี
โอ้มันหน้าตาไม่สวย
ใช่หน้าตาไม่สวยมันตลาดก็
เขาก็ไม่กล้าให้ราคา
เล่นว่าตลาดแบบพ่อค้าไม่มีมาตอมไม่ค่อยมาตอมเลยผิวแล้วไม่ดี
แต่ตอนนี้ผิวสวยด้วย
ได้หมด
แม่ค้าจอง
เอาแย่งอันนี้จริงบางทีแบบคนนู้นจองให้เขาบอกเดี๋ยวเจ้านี้เข้าออกก่อนเย็นแกมาเข้ามาดูใหม่มันจะเหลือเท่าไรมาดูเอาก่อน
แล้วสรุปแล้วเนี่ยเคยอย่างปีที่แล้วเนี่ยได้สักกี่ตัน
จำนวนตันมันก็ได้ประมาณไล่เรือกันนี่เนี่ยแต่ผิวปีนี้ดีกว่าสวยกว่า
ปีนี้ผิวสวยฝ่าราคาดีฝ่า
สวยกว่าค่ะ ใช่
ต้นทุนน้อยกว่า
ทุนน้อยกว่า
ต้นทุนก็น้อยลงอ๋อ
ใช่ ใช่
คือดั้งเดิมเขาเป็นคนขยันแล้วก็ได้ผลผลิตดีอยู่แล้วแต่ว่าพอมาเสริมแล้วต้นทุนกลับลดลงแล้วก็ผิวก็ดีขึ้นคุณภาพก็ดีขึ้นอีก
ใช่ใช่
สุดยอดมากๆ
ถ้าหน่อไม้เยี่ยมเลยไง
เยี่ยมสิเพราะมันงอก ไล่ได้ยอกยาว
นั่นไม่ป่าสองมือเลยยกเลย ยกเอาไว้
สุดยอดมากคนนี้ สุดยอดจริงๆวันนี้นะคะหลังจากที่เราได้ชมสวนแล้วเราช่วยเกษตรกรในการแก้ปัญหาได้อย่างมากมาย อย่าลืมกดติดตามนกกะทิบินชมสวนนะคะ มีปัญหาอะไรอย่าลืมแชร์มาหานะคะรับรองไม่ผิดหวังค่ะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตามมาเลยรอบหน้าเจอกันค่ะ